มาอีนะคะเพื่อน นิมนต์ปู่ตาผู้รูปหล่อ แล้วก็นิมนต์ปู่ชีปะขาวผู้งามพอง พร้อมกับองค์ปู่
สาธุสาธุ
อนันตนาคราชสุโคธนาถ นาคราชทุกหมู่เราพร้อมกับ ปู่ทั้งกระจายกับมือนะ
จ้าปู่
ปู่ผู้พร้อมเพิ่งปู่บุญปุ่มเนาะรักสงรักษาลูกร้านบ้านเมืองให้อยู่กรุงเกินเดิม วันนี้เป็นวันเทศกาลวันที่14 เมษายน 2566ให้ลูกร้านได้ร่วมประเพณีไทยเนาะป้าแป้งเนาะป้าแป้งผู้ขาว แล้วก็ใช้พวงมาลัยดอกมะลิหอมกลุ่น
สวัสดีจ้า
คุณว่าไม่ธรรมดาเรื่อง
ครับ
แล้วก็ปะแป้ง ปะแป้งผู้ขาวนะสมัยเก่าเนาะถ้าแป้งผู้ขาวโอ๊ยทั่วคือหอดเทศกาลก็เลยใบหนาผู้ขาว
ครับปู
มันไม่เรื่องง่ายเลยสมัยเก่านะ
ครับ
คันว่าไม่หนาเทศกาลปั๊บไหมกันพูดเรื่อง
ครับปู
แต่ว่าเทศกาลอนุโลมบ่ายค่อยๆบ่ายแก่ผู้ขาวนะแต่ว่าสมัยคู่มือเขาว่าบ่ายเขากอดเลย เขาเรียกสมัยใหม่ <laughs> ขาดเงินเนาะ
ครับปู
โลกวิวัฒนาการหูแก้งตาทึบ หูไก่ตาไก่ลูกไก่ไปได้กระทองเห็นกันได้เนาะ
ครับ
โทรศัพท์คู่มือนี่ก็มีคือตัวแดงก็คือตัวแดงเนาะลุงเนาะโทรศัพท์กาที่ตัวก็มีโทรศัพท์แบบไม่ขัดชื่อก็มี คือหลายคือผมเนาะยี่ห้อใหม่ ยี่ห้อใจเกินร้อยกับมือ เพราะว่าโทรศัพท์ เบอร์โทรประจำหรอก น้องปิดก่อนว่าสั่นว่า เบิ่งดู เฮ็ดคักเรื่องเดียว
ครับปู
มันคือเปลือกน้ำปิดไว้ว่าสั่นคือแค่ไปกับผู้บ่าวไว้อยู่
ครับปู
ผู้นั้นคนขี้โกหก
โกหก
เชื่อบ่ได้เรื่องเรื่องจะไปหาเชื่อคน
ครับ
โทรศัพท์กับว่าน่าเชื่อเด้อลูกเด้อ
ครับ
ต้องไปเผชิญด้วยตัวเอง นี่แหละ ขั้นว่าไปเผชิญด้วยตัวเองจะไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาตัวเราไหม หรือว่าเขาโกหกจังคือนะ มันเป็นแค่อย่างนี้นะเรื่อง
ครับปู
คือกันครับพ่อให้แม่ครู่ไปพิสูจน์ ขั้นดูด้วยตาเปล่าขั้นมือจะโทรศัพท์มันกลับว่าคือจังไปเห็นตัวจริงมั้ยบ่
ครับ
แม่ครู่ก็ได้ไปซื้ออยู่ในป่าคนละเรื่อง
ครับ
ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏขึ้นได้ไม่ใช่พูดลงๆแรงๆแม่บอก
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้คือการกระทำและความคิด และการจัดการจัดงาน ผู้ใดก็คือเป็นผู้ตัวแทนให้ทำรักองค์ปู่ท่าน คนไร้ทำงานขัดคือเพิ่งก็เลือกไปใช่ไหมวะ
ครับปู
คือทำเล็กเทถึงกับเป็นบุญบารมี บุญบารมีคนจะได้สร้างก็คือคนที่มีบุญบารมีเก่า แล้วก็ให้ลูกร้านผู้บุญหน่อย หอยแขนไปน้ำมาเยี่ยม
ครับปู่
คือยืมนางราบุญบ่หลายขายบ่กวนคือพอเอ้ย
ครับ
เด็กโตแขนโตขายืมไปน้ำแล้วว่าฉันได้หอยแขนหอยขาคนไปน้ำ จังฉันก็ได้บุญได้ยืม
ครับปู่
บ่แม่นว่าท่านหน่อยบ่ได้หรือท่านหน่อยก็ได้แต่ว่าก็ได้ตามชวนที่เฮาเฮ็ดเนาะ
ครับปู่
มันอยู่ที่จิตที่ใจการทำบุญไม่ได้บีบบังคับใครการทำบุญให้เกิดจากจิตจากใจ มันค่อยจะเป็นบุญ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้กันย้อนมือศีลมือธรรมคนเฮาขาดจิตใจบ่มือศีลมือธรรม ชีวิตก็ลอยล้อไปเนาะลูกเนาะจากมือใจคือใจว่านใจพุ่ง เพราะฉะนั้นนำเฮามีโอกาส เป็นคนเป็นมนุษย์อย่าหลงระเริงอย่าหลงเด่น ให้ว่าบ่คิดว่าวันข้างหน้าเฮาสิไปดูไสวันข้างหน้าเฮาต้องตายแล้ว วันข้างหน้าไม่มีใครเหลือค้าง บ่มีไผเหลือบ่มีไผหลงเหลือ ในโลกใบนี้เมื่อจะตายแล้วเกิดชาติใหม่ตายแล้วเกิดชาติใหม่เวียนว่ายตายเกิดเป็นหมูหมากาไก่เป็นม้าขี่เหี้ยนให้เขาไร้ขาไร้ตื้อ เป็นเป็ดเป็นไก่เป็นอาหารมันเป็นการขันอาหารของมนุษย์ นี่แหละมันอยู่ที่การกระทำถ้าเราอยากเกิดภพภูมิที่ดี เราก็ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเฮาก็ต้องหูจักศีลธรรม ศีลธรรมประจำใจของเราคิดดีทำดีบารมีจะได้เกิดคิดชั่วทำชั่วคนนั้นก็ตกนรกหมกไหมจิตใจไปต่ำคือจังได้กับว่าสูงขึ้นกระตกหมอนรกหมกไหม คิดเบื้องแต่แดดเท่านี้ห่อนเท่านี้คนยังทนบ่ได้เริ่ม
ครับปู่
หมอนรกร้อยเท่าพันเท่านะลูกนะไม่มีที่เย็นแล้วก็ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวมีแต่ทะเลเดือดมีแต่ทะเลไฟ เฮ็ดให้ฮ้อนให้ไหม้แรงขึ้นมากคือถึงค่ายก็ฮ้อนป่านไฟยืมแรงลงไปก็เป็น ไฟมาได้กัน มือจะแนวทุกแนวหนักโอ้ยหัวคร่ำครวญ กว่าจะขึ้นใจตายแล้วก็ตายตายแล้วก็ตายกว่าจะ หมดกรรม หมดกรรมหมดเวรใช่อยู่เมืองนรก ไม่ว่าสิขออ่อนวอนต่างๆเราเงินแท้เงินร้าน มาให้เปิง กาบ่ได้ ชื่อบ่ได้ยืมแล้วจังได้ก็คือบ่ได้
ครับปู่
ตอนที่ได้คือตอนเป็นมนุษย์ คิดเอา ว่าอยากอยู่ที่ร้อนหรือที่เย็น เฮาอยากคิดดีเฮาก็คือเฮาอยากคิดชั่วก็คิดต่อไป นรก ก็เอาไว้ขังคนทำชั่ว สวรรค์ ก็เอาไว้ที่สำหรับคนทำความดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถ้าไม่อยากเกิด ต้องบรรลุธรรมต้องเฮ็ดให้ได้ ต้องปล่อยวาง มันจะคือเป็นไปได้แต่ว่าเป็นไปได้ยากเนาะลูกเนาะ เป็นไปได้ยากแต่ว่าเฮาหูจักแยกเด้อ ตกนรกกับว่าให้มันตกโดนบ่ให้ใช้เวลาโดนผู้ละคนใช้เวลาไป เป็นปีเรื่อย
ครับปู่
เป็นปีของเมืองนรกน่ะ ว่ามันหน่อยๆเด้อเป็นพันเด้อ
ครับปู่
เป็นพันชาติคุณนะ ว่ามันค่อยๆเด้อกดม่วงเทียนบาน กดสวรรค์กดเมืองนรกมือมด จานมพระบาทจานมมาถูกมือมด เพิ่งมือหนาคือผู้ใดทำมือ ผู้ใดทำทัวมือแรกคือคือนั่งขาเหี่ยนกับมือแรกคือถ้าตายไปคือให้ขึ้นไปทั้งไหนบนบกข้างใจอยู่ หรือคือเขาง่ายไปแล้วค่ะ มันคือเขาคือกบคือเขียด แต่ว่าอันนี้บ่พ้นไม่ว่าคือค้าขายค้าเหียนดังเหือนดังแมวมาลูกเนาะ
ครับปู่
ตายไปเพิ่งจะเรียกคือไปเมื่อยืมคือยืมนั่นแหละ
ครับ
บ่ว่าคือปากบานปากบ่บานเรื่อง
ครับปู่
ผู้ใดตายไปยืมตายไปนายยืม หรือนายนิรันดร์ผมเลยว่า
ครับปู่
เขาหูเจ้าเขาชื่อเรื่องผู้เรื่องตัวคือว่าได้เรื่องมันคือยืมคือไปเปลี่ยนไม่กูเช็คบาปไปกูเปลี่ยนคือก็น่าให้ใจต้องเขาบาปจำกูว่าได้ไว้กัน
ครับ ครับปู่
เสียใจเยอะ
ครับปู่
เขามือขอก็เรื่องเขามือหัวขวเรื่อง
ครับปู่
คนทำความชั่วอย่างนี้ว่ารอดเรื่อง
ครับ
ยังไงก็ตกนรก คือกันกับหอยช้างดังแมวคือกันมันคือดังแมวมันคือบวชกระจา
ครับ
กับมือกบคือกัน ตายไป นายหอยช้างดังแมวเกิดมาชาตินี้ได้สร้างอะไรบ้าง นายหอยช้างก็โกหก ได้บวชครับว่าแต่ครับจังไงผู้นี้ว่าทางไปว่าเนี่ยว่าผัวเลิกต่ออยู่ที่ว่าทาง เป็นกระสันเรื่อง
ครับปู่
โกหกไม่ได้ เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิง ตัวได้เรื่องแต่เพิ่งว่าเชื่อ มันเรื่องก็คือกัน
ครับ
ผมทำบุญมาตลอดผมไม่ใช่ทำกรรมผมไม่ได้ทำกรรม กล่าวว่าเชื่อเรื่องเพราะว่ามันมีหัวขวเรื่อง
ครับปู่ ครับ
มันมือคือไปแล้วก็มือคือมา บักเสียเอกคือกัน
ครับปู่
บักเสียเอกตายมาเอาทองมากี่วงบ่ได้เอาไปจักวงเลย
ครับ
เขาบ่ใหายกัน คุณเข้าไปร้านทองหมดแล้วเรื่อง
ครับ
บักเสียเอกจะได้บ่ล่ะ ตายไปทองบ่ได้ใช้เรื่อง
ครับปู่
เขาก็ใช้ให้เร็วเขาถึงคือเนาะ
ครับ
บ่มีความหมายหรอกเรื่องคนตายไปน่ะร่างกายเผาถึงเด้อมีความหมายแต่มือทองมือหยองเขาถอดเอาหมด มือเท่านั้นล่ะ ความดีบ่มือเขาเผาถึง เขาเผาถึงไปคือเช่าคน กระดูกเขาก็ใช้ขวดโหลไว้ แขวว่าทาง แขวพวกแขวแม่งกับพวกมึงแขวเรื่องไม่เหมือนน้ำไฟนั่น
ครับปู ครับ
นั่นแหละ ว่าเหลืออย่างเหลือแต่ความดื้อ ความดื้อ กับจิตวิญญาณ จิตวิญญาณคือยังตายไปจิตวิญญาณเราไม่ตายไง จิตทรมาน ทรมานนะบ่ทรมานจิตเข้าใจบ่ คือคนเฮาเกิดมามีความหักมันบ่เรื่อง เป็นทุกข์ในมกในใจกันย้อนจิต จิตพาทุกข์จิตพาคิด คิดไปทั่วทิศทั่วแดน ห้องไห้อยู่กับพ่อจิต ความลำบากตรากต่ำน้ำตาย้อยกับพ่อจิตคิดฮอดอีพ่ออีแม่กับพ่อจิตคิดฮอดผู้บ่าวก็คือกัน
อืม
หาคนคิดฮอดผัวเขาคนเดียวเรื่อง
ครับปู
ผู้คนคิดฮอดเมียเขากับมือ ว่าเปิดกันคำว่าเป็นโรคทรมานจิต ความบุญคือทรมานจิต ทำยังไงถึงจะโอ้น้ำไรปก แค่น้ำไรพอเกือบงานไม่ได้เบานะ
ครับ <laughs>
จะมาคักมาไงพอจะไม่บอกคักเบาไงเบาจะหมอมันแมงแบบเรื่อง
ครับปู
มันทรมานบ่เอา มันทรมานบ่คือขอบคนทรมานเรื่อง
ครับ
มันก็ทรมานจิตใช่ไหม
ครับปู
ทรมานจิตทรมานใจคือจังไรเฮาจังถือผลถูกไหมวะ
ครับ
อะไรก็ช่างถ้าเราไม่ช่างมันก็ไม่เกิด คันเฮาช่างขึ้นมามันเกิดก่อมา มันก็เป็นตัวเป็นตอนคือไฟนั่นแหละคันเฮาบ่ก่อมันก็บ่จุดไฟมันก็บ่ติดเรื่อง
ครับปู
เฮาเฮ็ดกองขึ้นพูนไปเฮาตอมเพื่อกันมันบ่เรื่องตอมเพื่อกันคันเฮาบ่จุดไฟมันก็บ่ลุกเรื่อง
ครับ ครับปู
มันก็กองอยู่หั่นล่ะลมพัดมันก็กระจัดกระจายไป มันก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ไหม้อะไรเพราะว่าเรายังไม่จุดไฟ ถ้าเราจุดไฟวันไหนลุกบึ้มบึ้มวันนั้นเรื่อง สูญหายมาได้เปิดกับตาเลยนะ นี่แหละ บางเทื่อบางคือลูกร้านฝึกจิตฝึกใจบ่ได้งอนความถูกในจิต นี่แหละความคิดเกิดจากจิตเกิดจากใจบังคับจิตตัวเองไม่ได้ก็ตกนรกทั้งเป็น เข้าใจไหม พอคือเทศเช่างานวันหนึ่งว่ากันบ่เช่างานแบบยุ่งเพราะว่า ขั้นบ่มีค่ายโรคหนึ่งยากคือเรื่องเลิกมึงคือเบ้าโดนรู้ เยี่ยม
ครับ
เบ้าหักเที่ยงแล้วบ่ยืมมึง
ได้อยู่ครับปูแล้วแต่ปูครับ
หรือจะเบ้าหักไปสามคืนห้อง
ฮอดบ่ายสามครึ่งก็ได้ปู
ไปสามคืนครับเป็นหยัง
ครับ
ขันยากก็มาคู่เรื่องฟันทุ่งแล้วเรื่อง
ฟันธงหรือเปล่าปู
แม่คู่ว่าจะคืออะไรคือบอกขวัญจะงอยแล้วแม่คู่บ่ได้เงินดอก
ครับ ครับปู
แม่คู่บ่ได้เงินนะพื้นหูพื้นตาเนี่ย
ครับ
คือว่าขวัญแม่คู่เด้อลูกเด้อบาทเด้อ
ครับปู
ฟังให้ดี
ครับ
ขันยากก็พอเด้อ ว่าที่พอบ่ไปหรอกให้เลิกออกก่อนก็คือไปคือข้านไปมันเมื่อยห่อนกับห่อนว่าข้านไปวัดนั่นว่าข้าน แต่กับว่ามือว่าข้านร่มกับว่าเหลืองว่าข้านเปิดพัดลมกับห่อนคือเก่าหันหลักว่าข้าน นั่งธรรมะคือก็นั่งระดับมือครึ่งหรือว่าข้าน แต่ข้อหางอึงเนี่ยเรื่อง
เดี๋ยวโทรหาเงินหน่อยดิปู
ว่าท่านได้อยู่ ขั้นไปมือเร่งได้หลายได้หอถามโปรตรงไปอยู่
ครับ
แต่ท่อหางอึ้งได้เก้าเกตได้ข้อหนึ่งละเรื่อง
ได้เก้าเจ็ดบ่ปู
ได้เก้าเกตคอรออยู่ท่อหางอึ้งหนึ่งเรื่อง
ครับ
มาเปิดกันค่ะ ได้บาทนี่ขั้นมาคู่ไปบาทนี่ก็ว่าบ่ไปบ่ไปบ่ไปปฏิเสธจังเดียว ฮอนฮอนฮอนถือพักผ่อนเมื่อย งานแห่งร้ายก็มาทางรู้ร้ายว่ากันเมื่อยก็เปิดจะคนหนึ่งคนก็คักว่ากันพ่อก็ให้รางวัลหลายจังว่าหลายเมื่อคืน
ครับ
บาทนี้พ่อเรียกว่าเอาจะถือพนันกันไป บ่ายสามคือไป พ่อให้ปั้นทุ่งเลยเก้าเก็ดเพราะว่า ขั้นถือเก้าเก็ดมาคู่กันไปขั้นบ่ถือไม่ไปไม่เป็นไรโอเคไหม เยี่ยมเป็นพยานให้เด้อ
ครับปู
คือยังก็กอยมั้งน่ะบอกเจ๊เอกมั้งน่ะ
จ้าปู
เป็นพยานให้หน่อยถ้าเลขออก9 7 7 9เมื่อครูต้องไปวันนี้ คืนนี้ ถ้า ไม่ออก ไม่เป็นไรไม่ต้องไปก็ได้นอนอยู่บ้านเฉยๆเนาะโอเคผ่านแค่นั้นจบข่าวมา
ครับปู
อันนี้คือการรับขัน คือการรับขันของลูกหลาน มีหลายผู้หลายคนนางรัตดาเชลถวายองค์ปู่2,000 บาทพร้อมกับทีมงานขายเหื่อและขายเงาได้แล้วเนาะ
จ้าปู
แตงโมและแตงไม่โมก็มือ แล้วก็นางรำไพจันมะเนื้อ ถวายองค์ปู่300ให้แม่ครู100ให้ยืม100ยืมไปร้อยยืม
ครับ
อ้าวอวยพรให้ลูกรักมือโชคมือรับมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาแตกมาเหงาเหงานะลูกเหมือนสายน้ำนะโอเคอ่ะมาอีกไป อันนี้นางใจบุญมากพร้อมครอบครัวขอถวายต้นผ้าป่า10,000 บาท พร้อมถือที่ดิน2,000 บาททีมงานคนละ300แล้วก็300ขอให้นางใจบุญมากนะ พอครอบครัวขอให้มีความสุข ขอให้ปราศจากทุกข์ ให้มือโขกมือดับมือโขกมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยก็คือทางนะลูกเนาะ
ปูจ๋า
ให้จะเริ่มจะเริ่มไม่ต้องให้ดอกนั่งหวงหวงกันด้วยหัน ถวายรู้มือหนึ่งเขียนจะคือว่าแต่ว่าตรงเรื่องบ่ถึง บักคักมันเลยแสดงว่าโกงพอ โกงไม่ได้ดอกโกงพ่อก็ถึงคือเก่านั่นแหละ
ค่ะปู่
เนาะ เดี๋ยวพ่อสะกิดสะกิดสะกิดเองเนาะ
ค่ะ
ถวายเป็นหมื่นลูกแต่ว่าลูกจ่ายมือ250อันนี้คือต้นกว่า
ค่ะต้นหมื่นค่ะ
ต้น 10,000 บาทเนาะ
ค่ะ
ถวายคือข้าง2,000 บาทเนาะ ถูกมานำด้วยเด้อเด้อนั่งใจบุญมากเนาะ ถ้าทุ่งทางบุญไปเรื่อยๆลูกค่อยไปค่อยไป ของใครอีกนางขายเฮือน
นางพิกุลจ้า
นางพิกุลชัยช้าง1,000 บาทร่วมซื้อที่ดินกับแม่ครูมือโขกมือดับมือโขกมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องอีนางแตงโมพารวย จับจานมาบ่ได้ก็เว้าเหนือบ่นะเนาะ จะมันเป็นจังได๋เหรออีพ่อ มันเป็นน้ำจานบอกว่ามันเป็นน้ำคนว่าซั่น
เป็นน้ำคน
มันเป็นน้ำคนเลยเนาะ ขอให้เอฟซีอีนางแตงโมเด้อ คือว่าบุญมาน่ะ อย่าพากันเหนือคือพ่อเด้อลูกเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีมา อายุวัณณะสุขะพละ มามวนไปหนักถึงนางแตงโม เอาเจริญเจริญนะลูกนะ โอ้ พ่อกับว่าเวงเบาหัวขนาด คันบ่ตกหัวมันบ่อาบน้ำเลย บ่เคย มึงสิขาย มึงสิขาย ฮ้อนปานนั้นมันก็บ่อาบ มันเช็ดเอา เช็ดเอาก็เปิดน้ำแข็งมาทุบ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  กูกระเด็น กูก็เปิดพัดลมกระเช็ด แก้พัดผ่าเลย
ครับ
แต่หน้าขึ้นหนัง มันเช็ด
ไอ้ปูเดี๋ยวนี้คือเขาสาบ
น้ำบ่อาบ เช็ดคือไปทั้งว่า เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยร่วมคือที่ดิน นางอ่อนวิชาขามกขุม พ่อครอบครัว 3,000 บาทเด้อ อีพ่อเด้อ ใจก็อยากมาอยู่แต่มาบ่ได้ ก็เลยฝากแต่แตงโมมา บ่เป็นหยังเด้อลูกเด้อ คันอยากมาค่าเครื่องบินก็มา มื้อแลงน่ะ ค่าเครื่องบินเบอร์ 97 เบา 97 97 คือเก่าเด้อลูกเด้อ อีพ่ออย่าโกงแม่ครูเด้อ คันบอกบ่าย 3 ครึ่ง หามันออก 2 ทุ่มครึ่งแม่ครูบ่ได้ได้ 2 ทุ่มครึ่งมันก็ทันอยู่ได้ ทันอยู่ได้ แต่ไปเด้อเนาะ โชคหมานเด้อ โชคหมานเด้ออีนาง อีนางหยังก่อน อีนางอ่อนวิชาขามกคุ้มแล้วลูกเด้อ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ อาจจะเริญเจริญ
ปากกา
โอ้ มาตัวใหญ่ซะเนาะ อยากจะพอบ่เห็นหูซะเนาะ อีนางปัทมาวาไรตี้ขอฝากร่วมทำบุญพร้อมกับอีนางตะกร้า ปะโทกับโลกหยังโอ้
กับโลด
โอ้ กับโลดหยัง
ฝากทำบุญ
ตะกร้ากับโลด มันหยังเนาะ ผู้ใดคือว่าโลดเนาะหวาน ฝากทำบุญ ขอเบิกบุญนำแม่อีพ่อจ้า ไม่เป็นไร อีนางตะกร้าเนาะ พร้อมกับอีนางปัทมาวาไรตี้ ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีไม้ อายุวรรณะสุขะพละ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เจริญเจริญ เอารับให้แล้ว แล้วก็ผมเนาะ